ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Bed War วันนี้เราจะมาเป็นชาวสวนกัน สวัสดีสัมภาษณ์หน่อยทำอะไรอยู่
กำลังเก็บแครอทมายัดใส่บาซูก้ายิง
อ๋อ มันเก็บแครอทเนี้ยเหรอ
ขอโทษ
โอ๊ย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 โอเคทุกคน
ฉีดยาฆ่าแมลง
เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าดาบแต่ละดาบมันมี
ฆ่าแมลง
damage เท่าไหร่
แมลงฆ่าแมลง
อยู่นิ่งๆหน่อยเกษตรกร
ครับ
ฝันวืดเลย ลด28
What?
กับ Red Blade ลด26 Infernal วิ่งหนีไปไหน เผาสวนเลย ลด15
แล้วเผาสวน ว้าวแครอทเป็นไง
ไม่ใส่หมวกเหรอ โอเคไม่ใส่ก็ไม่ใส่
ขี้เกียจใส่
ลดเท่าไหร่เนี่ย ลด22โอ้ยโอ้ย
ขอโทษ
โอ้ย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 ตายไหมเนี่ย เกือบไปแล้ว แกทำฉันเกือบตาย
ขอโทษครับ
นี่นะฉันจุดลูกโป่งทัน เชี่ย
นะแล้วใช่ไหมโอเคไปเจ็บ
ลด22ดาบ emerald ลด22เหมือนกันเหมือนดาบซามูไร ดาบ light sword ลด17ถ้าเกิดยิงลำแสงไปปุ๊บ อันนี้เขาไม่ใส่หมวกนะ มันเลย damage ลดเยอะกว่าปกติ ถ้าไม่ใส่หมวกลด10ถอดหมวกออกมา อุ้ย
เฮ้ย
ถอดหมวกมา นี่ลด17
อ่ะ เอ้ยแขนหายแขนหาย
ก็ยังอยู่นะ
อันนี้ลำตัว
อ๋อ แขนของ หุ่นไล่กาหาย
จะว่าไทย ยิงแค่เราบาสุก้าใส่ศัตรู
วัดมาวัดมา
ปิ้ว
วัดมาวัดมาเร็ว
ปิ้วแป๊บนึงใส่แครอทบาสุก้าก่อนแค่ใส่ อันนี้แกวบโบกันนั่นแรกเลยแกวบโบกัน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งยิงอาแพนะ
ไประวังนะถือลูกโป่งไว้ดีๆ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาแพใช้ดาบนี่ก่อน ดาบ
อะไรวะ
ดาโอนี้จะมีความสามารถพิเศษมันจะฟันได้ถึง10บล็อก ก็คือถ้าเราชาร์จไปปุ๊บพุ่งไปเห็นไหม
อ่ะ เจ็บ
พันฟันโดน
พัก ป้องกันตัว อันนี้กี่บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 7 8
เป็นความสามารถพิเศษของดาบนี้
9 10
แต่ว่าถ้าเกิดมีดาบนี้แล้วมันจะ
มันจะไม่สามารถซื้อ
ซื้อ
Ender Pearl ได้
ใช่
นี่คือข้อเสียของดาบนี้
เพราะฉะนั้นดาบที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือเขียวหรือเปล่า
น่าจะใช่
โอเค
อย่าโจมตี โจตี เบท่า มหาสมิธ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกโป่งโดนไฟ
ระเบิดระเบิด เดนไม้
โอ้ย โอ้
ล้านหก
ยโอ้ย่
สี
โอ้ยทำไมลูกโป่งแตกเรื่อยๆเลยอะ เจออะไรเนี่ย
แพ้สปอนมาดูเองใช่ไหมแป๊บนึงนะแพ้
หรือว่ามันลอยไม่ได้แล้ว
เต็มที่ด้วย
คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ไม่ แพ้
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
แพ้ยังใช้ของไม่หมดเลยไม่ใช่เหรอ
อะไรอะ
แพ้ยังใช้ของไม่หมดเลยใช่ไหมเหรอ
ใช้ดาบครบแล้ว
อันต่อไปเราจะมา ทดสอบของสิ่งหนึ่งแต่ว่าจะไม่บอกนะครับ เอาไว้ดูตอนต่อไป <laughs> ทำลายฟาร์มทำลายฟาร์ม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ทำลายฟาร์ม ย่า ปูฟาร์ม
บ๊ายบาย
เคลอฟาร์มบ๊ายบาย ย่า แล้วก็ วู้ฮู้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยตามไปฆ่าเขาก่อน
วู้ฮู้
อุ้ย ร่วง ไม่ลูกโป่งแพรเบิร์ดเรื่อยๆเลยเนี่ยดูดิ
เขาก็ระเบิดเหมือนกัน
ลูกโป่งแพรระเบิดเรื่อยๆเลย
แพ้ลงลงเอ้ยชื่อแต่ทำไม ระเบิดพิฆาตย่า ระเบิดพิฆาต
เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งว่าดาบแต่ละดาบลดเท่าไหร่เริ่มต้นด้วยดาบไม้ปุ๊บลด4มาเป็นดาบหิน ปุ๊บลด5เพิ่มมา1ดาบเหล็กก็ลด5ส่วนดาบไดมอนด์ ลด7ดาบไดมอนด์ลด7ดาบ อัญมณี ลด9 Inferno ลด6ถ้าเทียบกับดาบ diamond ก็6กับ7เบากว่าอยู่1แต่ว่ามันจะมี skill ติดไฟ ก็จะเพิ่ม โอเคถ้าตีติดไฟก็จะเป็น9ไฟมันติด3ที Inferno 6 7 8 9ถ้าติดไฟนะ9ถ้าไม่ติดไฟก็6ต่อมาดาบ Emerald ดาบนี้นะฟันแล้วนะ ปึ๊บลด9ชาร์จฟึบ ลด8ถ้าชาร์จลด8ถ้าไม่ชาร์จลด9ดาบ Light Sword ย่า Light Sword ลด7ดาบ Light Sword ก็เทียบเท่ากับดาบ diamond แต่ว่ามันจะปล่อยลำแสงได้นี่ ลำแสงก็ปล่อยลด7ฟันธรรมดาก็ลด7